You are listening to Dr. Harit Podcast. Opening new knowledge, broadening your mind.
สวัสดีครับ ผม Dr. Harit และนี่คือ Dr. Harit พอดแคสต์เปิดความรู้ใหม่ขยายแนวความคิดของคุณ
เพื่อนๆกำลังฟัง Dr. Harit Podcast นะครับ วันนี้ผมนำ2 episode ที่ค่อนข้าง popular นะครับ จากปีที่แล้วนำมารวมกันนั่นก็คือ episode ของ 70 คำสอน พ่อรวยสอนลูกนะครับ เป็นหนังสือที่เปลี่ยน mindset ของผมทางด้านการเงินทางด้านการทำธุรกิจเลยนะครับ ก็เป็น2 episode ที่ผมชอบมากๆ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากเอามาให้รวมกัน วันนี้ก็นำมารวมกันแล้ว ยังไงเพื่อนๆฟังดูนะครับ
70 คำสอนจากหนังสือ Rich Dad Poor Dad พ่อรวยสอนลูกโดย Robert Kiyosaki วันนี้ผมจะมาพูดถึงหนังสือเล่มหนึ่งครับ ที่ค่อนข้างอมตะเลย ออกมา 20 กว่าปีแล้ว แต่ก็ยังเป็น top seller ในหลาย ๆ ประเทศเลยนะครับ ก็คือ Rich Dad Poor Dad หรือพ่อรวยสอนลูกนั่นเอง หนังสือเล่มนี้เป็นหนึ่งในหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตผมก็ว่าได้นะครับในเชิงของการลงทุนแล้วก็การทำธุรกิจต่างๆ วันนี้ผมเลยได้เอาสรุปบทเรียนสำคัญสำคัญนะครับ 70 ข้อที่หนังสือเล่มนี้ได้สอนไว้นะครับ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันครับ ยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยแล้วกันนะครับ ข้อ 1 คนจนมักคิดว่าฉันทำไม่ได้ แต่คนรวยจะคิดว่าฉันต้องทำอย่างไร ข้อ 2เมื่อคนจนเห็นของที่แพงไปจะมักคิดว่าเราไม่มีเงินซื้อหรอก ส่วนคนรวยจะคิดว่าฉันจะทำอย่างไรฉันถึงจะซื้อมันได้ ข้อ 3 คนจนส่วนใหญ่มองว่าคนรวยนั้นเห็นแก่ตัว แต่คนรวยที่แท้จริงนั้นชอบแบ่งปันและสามารถสร้างงานช่วยเหลือคนอื่นได้มากมาย ข้อ 4 คนจนมักเรียกร้องเงินเดือนให้ได้มากๆ โดยไม่คำนึงถึงว่าตัวเองได้เพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจหรือบริษัทที่ตัวเองกำลังทำอยู่หรือไม่ ส่วนคนรวยมักจะมองว่าหากต้องการเงินมากขึ้น จะเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองได้อย่างไร ข้อ 5 คนจนจะมองว่าการทำธุรกิจเป็นการเอารัดเอาเปรียบ การชิงดีชิงเด่น เหนือลูกค้าหรือเหนือคนอื่น คนรวยจะมองว่าการทำธุรกิจคือการแก้ปัญหาให้คนอื่น ยิ่งสามารถแก้ปัญหาให้คนได้มาก ก็จะยิ่งร่ำรวย ข้อ 6 คนจนคิดว่าความจนหรือการถังแตกเป็นสิ่งที่ต้องเผชิญตลอดชีวิต คนรวยคิดว่าการถังแตกหรือความยากจนนั้นสามารถแก้ได้และเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว ข้อ 7 ชีวิตมีอยู่2ทางเลือก 1. คือเดินตามความฝันของตัวเอง ทำธุรกิจของตัวเอง ทำสิ่งต่างๆของตัวเอง หรือ 2. เราทำเพื่อความฝันของคนอื่น โดยการเป็นลูกจ้าง ทำความฝันให้เขาสำเร็จ แต่ลืมความฝันของตัวเอง 8. นิสัยการใช้เงิน คนจนมักจะมองว่ารายได้นั้นสำคัญ แต่คนรวยจะมองว่ารายจ่ายสำคัญกว่า สิ่งที่เราจ่ายจะทำให้เรามั่งคั่ง หรือยากจน 9. พ่อจนจะสอนว่าตั้งใจเรียนจะได้ทำงานในบริษัทที่ดีๆ ส่วนพ่อรวยจะสอนว่าตั้งใจเรียนคุณจะได้ตั้งบริษัทที่ดีๆ หรือซื้อบริษัทที่ดีๆ 10. พ่อจนจะสอนว่าความร่ำรวยนั้นจะทำให้เราชั่วร้าย คนรวยนั้นชั่วร้าย ส่วนพ่อรวยสอนว่าความยากจนเป็นบ่อเกิดแห่งความชั่วร้าย 11. พ่อจนจะสอนว่าควรจะเสียภาษีเพื่อช่วยเหลือคนอื่น ส่วนพ่อรวยนั้นจะสอนว่าภาษีเป็นการทำโทษคนขยัน และทำให้คนขี้เกียจได้รางวัล 12. พ่อจนนั้นชอบพูดว่าพ่อไม่รวยเพราะพ่อมีลูก ส่วนพ่อรวยจะชอบพูดว่าเพราะพ่อมีลูกพ่อต้องรวย 13. พ่อจนนั้นห้ามพูดเรื่องเงินเรื่องทองบนโต๊ะอาหาร แต่พ่อรวยบอกว่าเราต้องศึกษาปรึกษากันเรื่องเงินเรื่องทองบนโต๊ะอาหารนั้นสามารถพูดได้ 14. พ่อจนนั้นบอกว่าเรื่องเงินเนี่ยต้องปลอดภัยไว้ก่อนอย่าเสี่ยง พ่อรวยบอกว่าเราต้องรู้จักวิธีบริหารจัดการความเสี่ยงและกล้าที่จะลงทุน 15. พ่อจนบอกว่าการลงทุนซื้อบ้านนั้นจะเป็นทรัพย์สิน ส่วนพ่อรวยบอกว่าการลงทุนซื้อบ้านนั้นอาจจะเป็นหนี้สินที่ใหญ่ที่สุดก็ได้ เราจะต้องหาความรู้และรู้ว่าอะไรคือหนี้สินและอะไรคือทรัพย์สิน 16. พ่อรวยจะสอนว่าเราต้องรีบใช้หนี้ให้หมดให้เร็วที่สุด ส่วนพ่อรวยบอกว่าเราจะต้องรู้จักบริหารหนี้จัดการหนี้การมีหนี้นั้นไม่ใช่เรื่องที่เสียหาย 17. พ่อจนบอกว่าเราจะต้องประหยัดทุกบาททุกสตางค์เพื่อเก็บออมเงิน ส่วนพ่อรวยบอกว่าทุกบาททุกสตางค์ของเรานั้นจะต้องนำไปลงทุนอย่างชาญฉลาด 18. พ่อจนสอนวิธีการเขียนประวัติเพื่อให้เราไปหางานดีๆได้กับบริษัทดีๆ แต่พ่อรวยนั้นสอนวิธีการเขียนแผนธุรกิจให้เราได้มีบริษัทของเราเอง 19 พ่อจนบอกว่าชาตินี้เราไม่มีวันรวยหรอก แต่พ่อรวยบอกว่าชาตินี้เราต้องรวยให้ได้ 20 พ่อจนบอกว่าเงินไม่สำคัญ แต่พ่อรวยบอกว่าเงินคืออำนาจ 21 พ่อจนบอกว่าเรียนให้สูงๆจะได้เงินเดือนสูงๆตำแหน่งดีๆ พ่อรวยบอกว่าเรียนให้สูงๆจะได้ความรู้เพื่อจะได้รู้วิธีหาเงินสร้างบริษัทที่สามารถทำให้เรามั่งคั่งได้ 22 พ่อจนบอกว่าเราต้องทำงานหนักเพื่อเงิน แต่พ่อรวยบอกว่าเราต้องให้เงินทำงานหนักเพื่อเรา 23 พ่อรวยจะสอนเสมอว่าถ้าเธออยากทำงานเพื่อเงิน เธอต้องไปเรียนตามโรงเรียน แต่ถ้าเธออยากให้เงินทำงานเพื่อเธอ เธอจะต้องเรียนรู้จากชีวิตจริง ลงมือจริง ทำธุรกิจจริง 24 พ่อรวยสอนเสมอว่าการเรียนรู้การทำเงิน การทำธุรกิจ เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต ไม่มีวันจบสิ้น 25 พ่อรวยสอนว่าคนรวยนั้นจะให้ความสำคัญกับทรัพย์สินเสมอ แต่คนจนจะให้ความสำคัญกับรายได้ 26 คนจนมักจะใช้อารมณ์เป็นตัวกำหนดการกระทำสิ่งต่างๆ แต่คนรวยนั้นจะไม่ใช้อารมณ์ แต่ใช้เหตุใช้ผลและสมองมากกว่า 27 คนจนนั้นจะไม่มีแผนการเงินระยะยาว จะทำงานไปวันๆ รอรับเงินเดือน ต่างจากคนรวยที่จะมีแผนการเงินระยะยาว รู้ว่าเมื่อมีรายได้จะเอาไปใช้ทำอะไร 28 พ่อรวยจะสอนเสมอว่าการบริหารจัดการกระแสเงินสดของคุณ จะบอกอนาคตการเงินของคุณ 29 พ่อรวยจะสอนว่าการมีเงินมากหรือน้อยไม่สำคัญเท่าการรู้ว่าเราควรจะรักษาเงินนั้นอย่างไร และทำให้มันงอกเงยอย่างไร 30 พ่อจนเน้นให้อ่านหนังสือเรียนให้หนัก พ่อรวยจะเน้นให้เรียนรู้เกี่ยวกับการเงินมากกว่า 31 คนจนจะไม่เข้าใจข้อแตกต่างระหว่างทรัพย์สินกับหนี้สิน คนรวยนั้นเข้าใจข้อแตกต่างระหว่างทรัพย์สินและหนี้สิน คนจนจะชอบเพิ่มหนี้สิน แต่คนรวยจะชอบเพิ่มทรัพย์สิน 32 พ่อรวยสอนว่าทรัพย์สินคืออะไรก็ตามที่เมื่อซื้อแล้วมันจะเพิ่มมูลค่าและนำเงินเข้ามาในกระเป๋าของเรา ส่วนหนี้สินอะไรก็ตามที่ซื้อแล้วลดมูลค่าและนำเงินออกไปจากกระเป๋าของเรา 33 พ่อรวยสอนว่าโรงเรียนเป็นเครื่องผลิตลูกจ้างชั้นดี หากต้องการเรียนรู้ที่จะเป็นเจ้านายชั้นดีนั้น ต้องเรียนรู้จากการลงมือทำธุรกิจจริง เจ็บจริง ผิดพลาดจริง 34 พ่อรวยบอกตลอดว่า เครื่องวัดฐานะการเงินที่ดีที่สุดคือ เมื่อเราหยุดทำงานแล้ว เราจะยังมีรายได้เพื่อใช้ชีวิตของเราต่อไปได้มากมายเพียงใด 35 พ่อรวยสอนไว้ว่า อุปสรรคทางการเงินหลักๆ คือ เรายอมที่จะทำงานให้คนอื่นตลอดชีวิต โดยที่ไม่คิดว่าเราจะต้องปรับปรุงพัฒนาตัวเอง เพื่อทำให้ตัวเองร่ำรวยขึ้นอย่างไร ข้อที่ 36 คนจนทำงานเพื่อเงิน นั่นคือการยกอำนาจของเราให้กับเจ้านายของเรา คนรวยนั้นเข้าใจว่าอำนาจสำคัญที่สุด ข้อที่ 37 คนชั้นกลางนั้นไม่กล้าเสี่ยง จึงยังยึดติดกับงานประจำ ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นได้ ส่วนคนรวยนั้นรู้จักบริหารจัดการความเสี่ยง จึงหลุดพ้นได้ง่ายกว่า ข้อที่ 38 พ่อรวยสอนเสมอว่า คนรวยนั้นต้องซื้อความสบายทีหลัง เพราะคนจนมักจะซื้อความสบายก่อน ข้อที่ 39 พ่อจนจะสอนลูกว่าเราต้องสร้างอาชีพ เราต้องมีตำแหน่งให้สูงขึ้นเรื่อยๆ ส่วนพ่อรวยจะสอนว่าอาชีพนั้นไม่สำคัญเท่าการสร้างธุรกิจ ข้อที่ 40 พ่อรวยจะสอนว่าเราจะต้องจับจ่ายใช้เงินลงทุนในทรัพย์สินที่จะเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างเงินให้เราได้ตลอดไป ส่วนพ่อจนมักสอนลูกให้ใช้จ่ายไปกับสิ่งที่ไม่เพิ่มมูลค่า ข้อที่ 41 พ่อรวยสอนเสมอว่าเราต้องมีความรู้4ด้าน 1. ความรู้ทางบัญชี 2. ความรู้การลงทุน 3. ความรู้ทางตลาด 4. ความรู้ทางกฎหมาย 42. พ่อรวยสอนไว้ว่าในโลกแห่งความเป็นจริง ฉลาดนั้นไม่พอจะต้องมีความกล้าด้วย 43. พ่อรวยบอกไว้ว่าถ้าคุณรู้เรื่องเงิน คุณจะไปไกลในอนาคต แต่ถ้าคุณไม่รู้เรื่องเงิน คุณจะมีอนาคตที่น่าเป็นห่วงมาก 44. พ่อรวยบอกไว้ว่า คนที่มีข้อมูลที่ดีจะเป็นผู้ชนะเหมือนมีขุมทรัพย์อยู่ในมือ 45. พ่อจนเชื่อว่าการศึกษาการเรียนรู้นั้นจบเมื่อได้รับปริญญา แต่พ่อรวยเชื่อว่าการเรียนรู้ไม่มีวันที่สิ้นสุด 46. พ่อจนเชื่อว่าการลงทุนการทำอะไรต่างๆจะต้องตรงไปตรงมา แต่พ่อรวยเชื่อว่าการลงทุนหรือการทำอะไรก็ตามโดยเฉพาะในธุรกิจต้องมีการพลิกแพลงคิดใหม่ทำใหม่ 47 พ่อรวยสอนว่าหากเราจะลงทุนหรือทำอะไร เราต้องคิดต่าง คิดใหม่ จะทำอย่างไรให้คนที่เก่งมาทำงานให้เราได้ 48 พ่อจนเชื่อว่าการทำงานทำเพื่อเงิน แต่พ่อรวยคิดว่าการทำงานทำเพื่อเรียนรู้และเงินจะตามมาเอง 49 พ่อจนจะบอกลูกว่าเงินไม่สำคัญเสมอไป แต่พ่อรวยจะบอกว่าเงินมีความสำคัญมาก มันสามารถทำให้เรามีความสุขได้ ถ้าเรารู้จักวิธีบริหารจัดการ 50 พ่อรวยสอนไว้ว่า ทักษะในการตัดสินใจนั้นมีความสำคัญมาก เราต้องฝึกให้มาก ฝึกให้เก่งในจุดนี้ 51 พ่อรวยบอกไว้ว่า สิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จ คือการคิดลบ ความขี้เกียจ และการไม่กล้าลงมือทำ 52 พ่อรวยสอนไว้ว่าคนส่วนมากมีความกลัว และความกลัวนี้มาจากความไม่รู้ ทำให้ไม่กล้าที่จะลงมือทำ 53 พ่อจนจะสอนลูกว่าก่อนที่จะลงมือทำอะไร เราต้องดูก่อนว่าเราจะได้รับผลประโยชน์อะไร ส่วนพ่อรวยจะสอนลูกว่าการที่เราจะลงมือทำอะไร เราต้องทำให้มันเต็มที่และเรียนรู้จากมัน 54 เมื่อพ่อจนมีหนี้ มักจะคิดว่าจะไปกู้ยืมหนี้จากที่อื่นเพื่อมาใช้หนี้อย่างไร ส่วนพ่อรวยจะคิดว่าจะหารายได้เพิ่มเพื่อมาใช้หนี้ที่มีอยู่อย่างไร 55 พ่อรวยเข้าใจว่าความไม่รู้จะทำให้เสียเงิน ส่วนความรู้จะทำให้ได้เงิน 56 พ่อจนจะสอนว่าเราต้องทำงานให้หนักเพื่อให้ได้เงินมา ส่วนพ่อรวยจะสอนว่าเราจะทำงานยังไงให้เบาเพื่อให้ได้เงินมา 57 พ่อรวยจะสอนเราว่ายิ่งเราแสวงหางานที่มั่นคงมากเท่าไหร่ อิสรภาพของเราก็จะยิ่งน้อยลง เพราะเราต้องทำงานหนักขึ้น 58 พ่อรวยสอนไว้ว่าหากเราต้องทำงานหนัก เราต้องทำงานหนักเพื่อตัวเอง เพื่อธุรกิจของตัวเอง 59 พ่อจนจะสอนเราว่าการเลี้ยงเพื่อน การสร้าง network นั้นเป็นสิ่งที่สิ้นเปลือง แต่พ่อรวยบอกว่าการเลี้ยงเพื่อน การสร้าง network นั้นสำคัญมาก 60 พ่อจนจะสอนลูกว่าการได้เกรดดีๆนั้นสำคัญที่สุด แต่พ่อรวยจะบอกลูกว่านายธนาคารแบงก์ไม่ได้สนใจว่าเราได้เกรดอะไร จึงไม่มีประโยชน์อะไรกับการทำธุรกิจของเรา 61 พ่อจนสอนลูกว่าเราต้องทำงานหนักเพื่อโบนัส แต่พ่อรวยบอกลูกว่าเราต้องจ่ายโบนัสเพื่อให้คนทำงานให้เราต่อ 62 พ่อรวยสอนลูกว่าเมื่อเจอปัญหาเราจะต้องพิจารณาตัวเองว่าเราทำผิดอะไรไป ปรับปรุง แก้ไข และเรียนรู้จากมัน 63 พ่อรวยสอนไว้ว่าผู้ชนะคือผู้ที่ไม่กลัวความล้มเหลว ผู้ที่เรียนรู้จากความล้มเหลว และไม่ล้มเลิกไม่ว่าจะเจอความล้มเหลวกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง 64 พ่อจนจะสอนลูกว่าคำพูดนั้นสำคัญ แต่พ่อรวยจะสอนลูกว่าการกระทำนั้นสำคัญกว่า 65 พ่อรวยจะสอนลูกเสมอว่า ทรัพย์สินที่สำคัญที่สุดคือความคิดของเราเอง 66 พ่อรวยจะสอนลูกว่าความพยายามนั้นสำคัญกว่าเป้าหมายเสมอ 67 พ่อจนจะสอนลูกว่าเงินนั้นสำคัญที่สุด แต่พ่อรวยจะสอนลูกว่าเงินก็สำคัญ แต่เวลาสำคัญกว่า 68 พ่อรวยสอนไว้ว่าคนชั้นกลางชอบเก็บออมเงิน เพื่อนำมาใช้เที่ยวเตร่ หรือซื้อของที่ไม่ได้จำเป็น 69 พ่อรวยพูดบ่อยๆว่า คนมักผิดพลาดในการลงทุน เพราะความโลภ ความไม่เข้าใจ ความอยากได้มากเกินไป 70 พ่อรวยพูดเสมอว่า คนส่วนมากต้องการหา jobs หรืองานที่ย่อมาจาก just over broke หรือเพียงพอแค่เลี้ยงชีพไปวันๆ และนี่คือ 70 บทเรียนจากหนังสือพ่อรวยสอนลูก หรือ Rich Dad Poor Dad by Robert Kiyosaki
และนั่นก็คือ2 episode 70 คำสอนของพ่อรวยสอนลูกนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบมัน ถ้าเพื่อนๆชอบข้อมูลประมาณนี้นะครับ ฝากกดแชร์ให้คนอื่นเนี่ยได้ติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด follow ผมในแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Podbean Apple iTunes Spotify หรือ YouTube ก็ได้นะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ